สวัสดีครับทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิปนี้นะครับพี่นุจะพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ดอยช้างแหล่งผลิตกาแฟชื่อดังของประเทศไทยเดี๋ยววันนี้เราเริ่มต้นที่ดอยช้างกันเลยครับแล้ววันนี้เราจะจะไป ทัวร์ทั่วๆเชียงรายเลยเราจะได้ไปที่ไหนบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในเชียงรายกันได้ครับผมเดี๋ยวเราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับดอยช้างเลยวะ เราอาจจะต้องแบบ ถามชาวบ้านนะครับว่าที่ดอยช้างเนี่ยเออความเป็นมาหรืออะไรเป็นยังไงนะครับแต่ที่รู้ว่าคือบ้านคนเนี่ยแบบเยอะมากแล้วก็หนาแน่นมากคือรู้จักอย่างเดียวดอยช้างคือฟาร์มแกะแต่เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มแกะกันด้วยแต่เราไปรู้จักดอยช้างให้มากขึ้นกว่านี้กันอีกนิดนึงครับไป
Wow. What is that? Cockroaches, thieves, got across the floor. No, it's more than survival, baby, it's hardcore.
อ่าไหนๆเราก็อยู่ดอยช้างกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักประวัติของดอยช้างกันสักนิดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผม พี่โจเม
พี่โจเม
อ่าเดี๋ยวพี่โจเมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อ
คุณพ่อเบโนะ
คุณพ่อเบโนะ
ค่ะ ค่ะ เบโนะค่ะ
คือคุณพ่อเบโนะเคย
คือไปเป็นผู้ใหญ่บ้าน อดีตเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ดอยช้างเนาะ
อ่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
สวัสดีนะครับ
ตอนนี้คุณพ่อก็อายุ แปดสิบหก แล้วค่ะ
โอ้โห
เนาะ ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อดอยช้าง
อ๋อ ทำไมถึงชื่อดอยช้าง เพราะว่าชื่อหมู่บ้านเนาะ เราชื่อหมู่บ้านภูเขาเนี่ยลักษณะจะเหมือนช้าง
ครับ
มันจะมีหัว มีลำตัว แล้วก็มีงวงด้วย ดูเหมือนมาก
ครับแล้วก็ที่นี่เขาจะปลูกกาแฟกันด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ หมู่บ้านดอยช้างเนี่ยตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ พันสองร้อย ขึ้นไปถึง พันเจ็ดร้อย เนาะ เพราะฉะนั้นอากาศจะเย็นทั้งปี แล้วที่นี่ก็เลยจะปลูกกาแฟ
สองพันเจ็ด
แล้วก็ปลูกมะคาเดเมีย มะคาเดเมียเนี่ยเป็นถั่วชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าราชาถั่วเนาะ ถั่วมะคาเดเมียเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้น ในไร่กาแฟเราจะปลูกมะคาเดเมีย เพื่อที่จะเป็นร่มเงาให้กับกาแฟเนาะ แล้วก็กาแฟที่นี่ก็จะเป็นสาย เอ่อ พวกอาราบิก้าที่เรา เราดื่มเป็นกาแฟสดเนาะ
เห็นบอกว่าตอนนี้เขากำลังเก็บกาแฟกัน
ใช่ ๆ ช่วงนี้ฤดูเก็บกาแฟพอดีเลย เพราะว่าปลายเดือนพฤศจิกาไปจนถึงประมาณเดือนกุมภาเนาะ ประมาณใช้เวลาสี่เดือน
เฮ้ยหรือว่าเราจะ ลองไปเก็บกาแฟกันไหมเออ
ค่ะ เนาะ เดี๋ยว
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยว เอ่อ พี่ยุพินจะพาไปที่สวนพี่ยุพินเนาะ แล้วก็จะสอนวิธีการเก็บกาแฟต้องเก็บแบบไหนอะไรนะคะค่ะ
อ่ะ แล้วเราวันนี้เราจะต้องลองกินกาแฟจริงๆกาแฟดอยช้างนี่คือเป็นกาแฟที่มีชื่อเสียงมาก
ค่ะ ใช่ เพราะว่ากาแฟที่นี่ปลูกมาเกือบ สี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ แล้วก็ด้วยอากาศที่ดี น้ำดี สภาพแวดล้อมดี แล้วก็การดูแลกระบวนการแปรรูปต่างๆ ก็ทำให้กาแฟที่ขึ้นชื่อที่หนึ่งของดอยช้างในจังหวัดเชียงรายนะคะค่ะ
อืม อืมกาแฟดอยช้างเห็นบอกว่าคุณลุงเป็นคนเอาพันธุ์กาแฟมาปลูกเป็นคนแรกๆเลยป่ะครับ
อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าสมัยคุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ แล้วก็ในช่วงปี สองพันห้าร้อย สิบเก้า พ่อก็ได้นำกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าเนาะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าส่งเสริมให้พี่น้องชนเผ่าปลูกกาแฟก็เอามาปลูกที่บ้านดอยช้าง
โอเคครับ
เนาะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าตอนนี้นะ
ตอนนี้นะ
เราก็มาเจอพี่ยุพินแล้วนะครับสวัสดีครับผม
เออ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไหน พี่ยุพินกำลังวันนี้กำลังจะไปเก็บกาแฟพอดี
ค่ะไปกำลังไปสวนกาแฟค่ะ
ผมขอติดไปด้วยคนหนึ่งผมอยากไปดูว่าเขาเก็บกาแฟกันยังไง
เอ่อได้ค่ะ
อ่าอันนี้บ้านพี่ยุพินเลยป่ะครับ
อ่า
พี่ยุพินเป็นคนลีซู
ลีซูค่ะ
ลีซูกับลีซอนี่เรียกเหมือนกัน
ก็เหมือนกันแต่คล้ายๆกันแต่ลีซูค่ะ
ลีซู
ปัจจุบันนี่เป็นเป็นลีซูค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นบ้านแบบทรงดั้งเดิมเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคแล้วสวนกาแฟอยู่ไกลไหมครับ
อยู่ไกลหลังดอยนี่ค่ะ
หลังดอย
ขึ้นไป อยู่ไกลหลังดอยนี่ค่ะ
หลังดอยนี่ถือว่าไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะไม่ไม่ไกลค่ะ ไป ไปขึ้นไปแล้วก็ไป
เฮ้ยตะ
หลังหลังหลังดอยนี่ก็ถึงแล้วค่ะ
อ๋อเฮ้ยตะกร้าเขาน่ารักนะนี่ ต้องเตรียมอะไรไปมั่งครับเนี่ย การไปเก็บกาแฟต้องเตรียมอะไรบ้างไหมครับ
ตะกร้าแล้วก็ถุงมือกระสอบค่ะ
เวลาไปเก็บทีไปนานไหมครับ
ก็ต้องไปเช้าๆค่ะ
แล้วก็ใช้เวลานานไหมกว่าจะกลับมา
ก็จะกลับมาห้าโมงครึ่งห้าโมงประมาณห้าโมงค่ะ
ตอนเย็นเหรอครับ
ค่ะ
ได้ประมาณแค่ไหนตะกร้าเนี่ยเหรอครับ
อ๋อ ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับกาแฟค่ะกาแฟกาแฟดูดเยอะก็ได้กระสอบสองกระสอบค่ะ
อ๋อเป็นกระสอบเลยเหรอครับ
ถ้ากาแฟ กระสอบเลยค่ะ
โอเคปานั้นเดี๋ยวเราไปที่ สวนกาแฟ
ที่สวน ค่ะ
โอเคครับไปครับผม
ค่ะไปไปไป
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราก็ น้องพริก เดี๋ยวน้องพริกเก็บภาพข้างหลังให้พี่หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ภาพแบบว่า
ได้ค่ะ
น้องเราต้องฝากใครวะเนี่ยเราต้องฝากน้องกับเขาหรือเราต้องฝากเขากับน้อง พี่ฝาก เก็บภาพด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากล้องอย่างนี้นะ
ได้ค่ะ หนูเก็บมาให้ดี
ไป
โอ้ โอ้ no ได้ค่ะ
อืมจับดีๆจับดีๆนั่งดี
หนูนั่งดีกว่า
นั่งดีกว่า นั่งอันนี้
ไปเล
ไปแล้วไปสวนนะคะไปสวนกาแฟไปเก็บกาแฟค่ะตอนนี้กำลังจะไปค่ะ
ย ขับดีๆนะพี่นุ
มาถูค่ะ
ตรงนี้เย็นมาก
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่พินลงไปเอาเอาไม้ออก
พามาดูเม็ดกาแฟ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนกาแฟแล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าตรงนี้คือหัวช้างที่เป็นชื่อดอยช้างทุกคนโอเคเป็นไงบ้างพิก เก็บภาพข้างหลังมาเป็นไงบ้าง
อากาศเย็นมากแล้วแบบมันสวยอะค่ะ
แล้วได้ภาพไหมพี่ผมได้ภาพไหม้
ได ได้หนูได้แบบเกาะรถจนแบบมือจะหงิกแล้วอะ
ทำไมอากาศเย็น
พี่นุขับรถพี่นุขับรถ
เฮ้ยพี่ขับมาเบาๆเลย
มือแข็งมากเลยนะ กอดแน่นหนามาก
เฮ้ยพี่ขับมาเบาๆเลย
อย่างนี้นะ
ไปไปหน่อยครับผม อันนี้ถ้าเขาคนที่เขาดูผมอยู่เขาอยากมาเก็บเราต้องทำไงครับเนี่ยหรือว่านี้มาเก็บให้ผมดูเฉยๆหรือว่าทำการท่องเที่ยวกันด้วยครับ
เปิดท่องเที่ยวค่ะทุกปีก็เขาก็มาอยู่ค่ะ
อ๋อก็มีคนมาอยู่แต่อาจจะต้องถามตามที่พักรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มีคนมาอยู่ เอ่อรีสอร์ทเขาดอยช้างรีสอร์ทค่ะ
อ๋อดอยช้างรีสอร์ท
เออค่ะ
โอเคนั้นเราไปดูกาแฟกันเลยดีกว่าครับผมอันนี้คือต้นกาแฟแล้วนะทุกคน
เนี่ย เอ่อเดี๋ยว
อันนี้คือสวนกาแฟของพี่
ค่ะค่ะ ของพี่ยุพินค่ะ
ของอ่าของพี่ยุพิน
ค่ะ อันนี้ต้นมะคาเดเมียค่ะที่เขียวๆสูงๆน่ะ
โอเค ต้นมะคาเดเมีย
ค่ะ
แล้วกาแฟนี่ปลูกกี่ปีถึงได้เก็บครับ
สี่ปี
สี่ปี
ค่ะ ถ้าดูแลรักษาดีๆก็สี่ปี
อย่างบ้านผมนี่อยู่ที่ราบปลูกได้ไหม แบบที่ข้างล่างที่บ้านผมอยู่ในเมือง
เอ่ออันนั้นก็ไม่ค่อยแน่นอนค่ะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ค่ะ
สันกำแพงอะครับ เชื่อเชื่อว่า อ๋อมันดีหรือไม่ดีไม่รู้เนาะ
เออ
ถ้า
เกี่ยวกับบรรยากาศด้วยค่ะบรรยากาศ
ถ้าดีเขาน่าจะปลูกกันแล้วเนาะ <laughs> อ่ะ อันนี้ที่เม็ดแดงๆนี่เก็บได้ยังครับ
ค่ะค่ะค่ะตอนนี้เก็บแล้ว นี่เก็บกาแฟวันนี้
อ๋อ
เก็บกาแฟ เม็ดแดง
ก็เก็บเลือกแต่เม็ดต้องเลือกยังไงเม็ดแดงๆเลยนะครับ
ค่ะ แดงๆเลยค่ะ
เขียวๆอย่าไปเก็บนะครับ
ยางค่ะเขียวๆต้องเก็บไว้งวดหน้าเดี๋ยวขอให้มันแดงก่อนค่ะ
แล้วถ้าเราไม่เก็บมันจะร่วงไหมครับเนี่ย
ก็ฝนตกก็รั่วค่ะถ้าฝนไม่ตกไม่รั่วค่ะ
ลูกแดงๆนี่ถ้าฝนตกร่วงเลยนะ
ค่ะแตกด้วยค่ะ
นี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
อืม คือต้นกาแฟหลายๆที่อ่ะเท่าที่สังเกตว่ามันอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยมันแน่นทุกต้นเลยทุกคนคือมันแน่นเต็มกิ่งก้านหมดเลยบนดอยเวลาเขาปลูกกาแฟแบบเนี้ย
ค่ะ
ครับมันอาจจะให้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ที่นี่เขาเลยนิยมปลูกกัน อืมนี่ครับ
เป็นรสเป็นรสชาติด้วยค่ะ
แล้วก็รสชาติจะไม่เหมือนกัน
รสชาติไม่เหมือนกันแต่ละที่ที่มันรสชาติมันไม่เหมือนกันที่นี่รสชาติอร่อยดีค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องลองวันนี้กาแฟดอยช้าง
เออ <laughs> ต้องรอ
ไปครับ
ค่ะ
แล้วผมลองเก็บนะครับ
ค่ะแดงแดง
เก็บ
ลองเก็บแดงแดง
เก็บเม็ดแดงๆนี่นะครับ
ค่ะค่ะ
ดึงเลยใช่ไหมฮะ มีเก็บเสียไหมครับถ้าเก็บไม่เป็นอะไรเงี้ย
เสียค่ะ ลูก ลูกเขียวนี่ต้องเสียแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เขียวมั่งแดงมั่งไม่ได้ใช่ไหมครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ ยังไม่ ยังไม่สุกค่ะยังไม่ยังยังไม่ถึงเต็มที่
โอ้เสียแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรเอาไปก่อน
<laughs>
เด็ดมาแล้วอ่ะ
เก็บมาแล้ว
<laughs> โอเคปกติเวลามาเก็บก็อยู่ที่เนี่ยถึงตอนเย็นเลย
ค่ะ ตรงถึงห้าโมง
ก็เดินเก็บไปเรื่อยแล้วก็ไปพอเต็มตะกร้าก็ไปถ่ายใส่
ใส่
กระสอบไว้
กระสอบค่ะ
แล้วก็เอาไปขายหรือว่า
ไปขายเขาก็มาซื้อตามถนนค่ะ
เขามาซื้อตอนเย็นเขาก็จะมีรถมาซื้อเลยอะครับ
ค่ะค่ะ
อืม นี่นี่นี่ ทุกคนนี่นะครับคือลูกกาแฟแล้วเม็ดกาแฟมันจะแน่นมากเพราะว่าอากาศเย็นนะใบไม้ต้นไม้นี่จะเย็นเลยนะแต่มีอย่างเดียวก็คือแดดมันร้อน พี่กาแฟนี่เอาเม็ดมากินเลยได้ไหม
อ๋อ ชอบก็กินได้อยู่หวานนะ
ชอบเอ้าเหรอครับ หวานเหรอครับ
หวาน
เฮ้ย
หวานอยู่เลย
เอาละครับ
กินได้ <laughs> งวด
ง่วงไง
อ่ะ หวานนะ ใช่ไหม
แล้วเม็ดมันกินได้ไหม
ไม่มาก็กินได้ ก็เคี้ยวเลย
แล้วที่เขาเอาไปไปทำกาแฟนี่เม็ดมันไม่ใช่ครับ
ไม่มันนั่นแหละค่ะ อันนี้มันสีออก
แต่ว่าเปลือกนี่คือหวานอะหวานเลยอะ
เออ หวานเลยอ่ะ อืม
อืมตอนที่กินถ้าเราไม่ไม่กัดเม็ดมันอะอร่อยนะ
อร่อย
อืม
น้ำ น้ำหวานอยู่ในที่เปลือกไง หวานหวานที่เปลือก
เออมันหวานที่เปลือกขมที่เม็ดเว้ย
เปลือกเปลือก เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะ มีหวานหวานอยู่อ่ะ
อันไหนเม็ดอ่ะ
เม็ดที่เรากินนั่นแหละเม็ดอ่ะ
อย่าไปเคี้ยวนะ
แล้วมันมีสองอันเหรอคะ
ก็สองงานไงมันมีสองเม็ดไง
ข้างใน ข้างในเป็นคู่
อืม
อืม
อืมหวาน
หวาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ขมเป็นยา
ขอเป็นยา
ขมเป็นกาแฟค่ะ
<laughs> ขอเป็นกาแฟ
เออหวานเป็นลมขมเป็นกาแฟ
อ่า
ไป
ไป
เดี๋ยวเราไปที่ไปกินกาแฟกันดีกว่าครับ
เออ ไปกินกาแฟเนาะ
ครับ
เป็นร้านกาแฟเนาะ
โอเคครับผม
โอเค โอเคค่ะ สวยไหม
ข่าวดีครับทุกคน
อ๋อ
ตอนนี้ในหมู่บ้านไฟดับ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  เขาก็เลย คั่วกาแฟ คั้นกาแฟไม่ได้เฮ้ยเขามีไม่มีแบบว่าดริปเหรอครับ เสียดายมากทุกคนคือตอนนี้นะ เรากำลังจะมาคือแล้วไฟดับก็จริงๆมีหลายร้านแต่ว่าก็คือดับทั้งหมู่บ้านเลย แล้วก็แบบเขาบอกว่ามันไม่น่ามาง่ายๆอย่างเงี้ยก็เลยเราไปดูว่าข้างในมีอะไรขายไหมครับ ตอนนี้กาแฟก็คือไม่ได้เลยใช่ไหม
กาแฟไม่ได้ค่ะ ไฟดับตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ได้กินแต่แบบตอนที่อยู่ในเม็ดอะ แล้วตอนนี้มีอะไรให้ผมกินบ้างไหมครับ
เดี๋ยวมีเป็นแมคคาเดเมียให้ชิมค่ะ
กินแมคคาเดเมียแทนนั้นเดี๋ยว รอ ครับโอเคครับ อันนี้คือขายหรือว่าให้ลอง
อันนี้สวมไข่ลูกค่ะ
เป็นพ็อป สวมถ่ายรูปเฉย แล้วอันนี้ อันนี้ก็สวมเหรอ แล้วอันนี้หมวกของผู้หญิงหมดเลยเหรอครับไม่มีหมวกผู้ชาย
ผู้ชายจะไม่มีค่ะตอนนี้
อ๋อเป็นชุดของ
ชนเผ่าลีซอ
รีซอร์ อ่าไปเดี๋ยวกาแฟไม่ได้กินแต่เราจะได้กินเม็ดแมคคาเดเมียมาแล้วครับผม อ๋อนี่ไงลูกมัน เคยกินบนม่อนแจ่ม อันนี้คือเรากินอันนี้ก็กินได้แต่มันจะแข็งมาก แต่เหมือนเขาทำผ่ามาให้แล้ว ตอนนี้ก็คืองัดนิดนึง อ่า นี่ ได้แบบนี้มาเลยครับผม แล้วก็เอาเม็ดมากิน อือหือ แล้วอันนี้ก็คือเป็นแบบที่ใส่เกลือ
เป็นวาซาบิค่ะ
จากปกติธรรมดาก็จะมีแบบเอามาใส่เกลือใส่วาซาบิ ใส่น้ำผึ้ง มาเดี๋ยวเราลองกัน ทีละอย่าง เอาแบบเกลือก่อน เพื่อเพิ่มความเค็มมานิดนึง นี่มันจะมีแบบผงผงมา เหมือนขนมเลยอะ อร่อยครับมาต่อไปเป็นแบบ น้ำผึ้ง อร่อยทุกแบบเลย นี่ มีขายใน Shopee ไหมครับ
Shopee มีค่ะ
โอเคใครที่อยากได้นะครับก็ เดี๋ยวกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ แมคคาเดเมียเราปางแล้วก็มีกาแฟด้วยใช่ไหม
เราปังกาแฟมีเหมือนกันค่ะแต่เราไม่ได้ลงใน Shopee นะคะ
อ๋อแต่เนี้ยมีใน Shopee โอเคอะก็เสียดายมากที่ กาแฟยังไม่ได้กินเพราะว่าไฟดับไง เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ที่เนี่ยคือเขาจะมีฟาร์มแกะซึ่งสวยมาก แล้วก็จะมีแกะแบบเป็นฝูงเป็นทุ่งหญ้านะเดี๋ยวเราจะไปที่ฟาร์มแกะกันดีกว่าทุกคน นะไปกันต่อที่นู่นเลยดีกว่า เอาเปิดเลยแล้วกันตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
เอานี่นี่รอๆนี่
ฟาร์มแกะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ ฟาร์มแกะ
เออใช่ดอยช้าง
อุ้ยผมอยากเสื้อกั๊กไม่มีแล้วหรอผมอยากได้เสื้อกั๊กอะ
เออเออก็ก็อันนี้แหละ
แต่ว่ามันไม่มีตัวมันมีแต่ตัว มันมีแต่ตัวเล็กเหรอครับ
อ่ะมันใส่ตัวใหญ่มันไม่หล่อนะเสื้ออาหารเนี่ยมันต้องใส่ประมาณเนี้ย นี่
โอเค
หล่อเลย หล่อเลย <laughs>
ทำไมทีมงานหัวเราะอะครับ เฮ้ยรู้สึกเหมือนผู้ใหญ่บ้าน
เออหล่อเหมือนอาคานะ
มีกระจกไงคะตรงนั้นน่ะ
มีไหมเออ
อาคาสมัยก่อน ไอต้องได้
อ๋อ ไปอย่างนี้นี่คือสาวขาชอบเลยใช่ไหมครับ ก็ใครที่มาเที่ยวบนดอยที่นี่พูดว่าดอยช้างเลยไหม
ไอ้ดอยช้างฟาร์มแกะ
อ่าดอยฟาร์มแกะดอยช้างก็จะมีร้านให้เช่าชุดถ่ายรูปหรือว่าแล้วก็มีพวกผลไม้ฟักทองมีกาแฟ
ไอ้นะสปาสเปนไม่เยอะแยะ
เออมีเยอะแยะ จบจบเลยป้าบอกมีเยอะแยะ เดี๋ยวเราไปในฟาร์มแกะกันดีกว่าไปผมเอาใส่ไปฟาร์มแกะได้ไหม
ใส่ได้
เดี๋ยวผมไปดูแกะก่อนนะผมมานะครับ
อย่าลืมจ่ายนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาจ่ายเขาตอนคืนเสื้อไง เป็น เป็นบ้านของชาวอาข่านะ นี่นะบ้านบ้านของชนเผ่าเนี่ยจะไม่เหมือนกันถ้าสังเกตนะอาข่าเขาจะเป็นไม้แบบเนี้ยไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบัตรเข้าชมท่านละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งร้อยได้ครับมา คือเราเข้ามาแล้วนะอันนี้คือ อันนี้ต้องซื้อทุกคนใช่ไหม
ค่ะ
คนละ
ท่านละหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ตกหนึ่งบาทได้เครื่องดื่มด้วยค่ะ
ใช่แต่ว่าเอานี้ไปแลกเครื่องดื่มก็เหมือนซื้อเครื่องดื่มอ่ะทุกคนนี่นะครับ ไป พอเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบบรรยากาศของ เอ่อชาวอาข่า นี่เลยคือปกติอาชีพดั้งเดิมเขาก็แบบ ปลูกข้าวโพดอะไรใช่ไหมเขาจะมีตะกร้าเนี่ยไว้เก็บข้าวโพดแล้วข้าวโพดก็อันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน ก่อนที่จะเข้าไปฟาร์มแกะเนี่ยเขาก็จะมีแบบ ของใช้ของชาวอาข่าอะไรเงี้ยแบบให้เราดูไง อืมแล้วก็บ้านเรือน ไปครับ นู่น เจอแกะแล้วทุกคน โอ้ยสวยมากคนไม่มีด้วยทุกทีแบบคนจะล้นๆเลย ไปวันนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแกะกัน ง่วงด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านเลย อากาศกำลังดีเลยนะทุกคน อ่า เสียดายมากเลยครับไฟดับไม่ได้กินกาแฟเลยครับ อันนี้
เมนูอะไรดีคะ
เป็นเมนู โซดาอะไรเงี้ยครับ
โซดาจะเป็น เมนูนี้ค่ะที่แรกได้ฟรีนะคะระหว่างที่หนูเมเจ
อ๋อสามอันนี้เหรอครับ
ทุกอย่างค่ะจะมีเพิ่มเติมเป็นแดงมะนาวโซดาเขียวมะนาวโซดาน้ำดื่มแล้วก็น้ำอัดลมค่ะ
ผมเอาชามะนาว
ชามะนาวหนึ่งค่ะ
ชาพิษสอง
ชาพิษสองค่ะรอรับทางด้านซ้ายมือคุณลูกค้าได้เลยนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องหาโต๊ะก่อนครับ นี่อันนี้คือเราวันนี้กาแฟไม่ได้กินนะทุกคน กาแฟไม่ได้กินนะเลยต้องกินชา ชาชามะนาวไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้น้องๆเขาน่าจะมารออาหาร นะทุกคนคือนอกจากจะกาแฟแล้วเขาก็จะมี ตัว อาหารที่จะให้แกะอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็แกะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอาหารเม็ดค่ะโรยที่พื้นหรือว่าใส่อุ้งมือก็ได้ค่ะ
เอา อันนี้เป็นแครอท
อันนี้ก็แครอท
โอเคเอานี้ เอาสามอันแล้วกันครับ
เก้าสิบ
เฮ้ย น้องหมา อันนี้คือ คนที่เรียกคนที่ หมาที่เลี้ยงแกะใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นสุนัขต้องแกะ
เป็นสุนัขแบบคอยต้อนแกะไม่ให้แกะเนี่ยมันดื้อไม่ให้ออกไปนอกพื้นที่
ใช่
แต่จะมีแสดงโชว์เหรอครับ
สี่โมงจะมีโชว์
โชว์อะไรครับ
โชว์สุนัขต้องแกะ
อ๋อโชว์สุนัขต้อนแกะเราต้องรอดูแล้วล่ะ เออ โอเคมา นี่รู้เลยอ่ะ รู้เลยพลิกเร็วพี่กาย นี่มาแล้วเฮ้ยรู้เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องเอาโต๊ะแบบมีแสงไปเลย นี่เราก็จะแบบอุ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นดิ นะ ขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวให้กิน มาทำหน้าโน่นมองกล้องดิมาหนึ่ง สองสาม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวขอกิน กาแฟพี่จะปลอดภัยไหมเนี่ย เอ้า โอ้ใจเย็น ว่ากาแฟกูไม่ปลอดภัยละฝากกาแฟไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ยโอ้ยเบียด เบียด ตรงนี้มันน่าจะแออัดไปเดี๋ยวเราออกไปตรงสนามกันได้ไหม ไปไหมออกดิ หลบหน่อย
อุ้ยกระทืบเท้าแล้วอ่ะ
ไปแล้ว มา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 พวกมา อุ้ยมันชนพี่ไปหมดเลยอะมันเบียดเว้ย
พี่ฟังเรียนนั่นแหละ
เหนื่อยวะ เฮ้ยลุมเต็มเลยอะเฮ้ย โอ้ย เราจะให้มันไงทั่ววะ ช่วยด้วย
จำค่ะจำ
น้องหมาช่วยด้วย เอาเร็วเร็ว เร็วมาแล้วมาแล้วนี่เนี่ย นี่เป็นไง ก็มี อุ้ย
อุ้ยน่ารัก
แบ็ค โอ้ยมีเรียกกลับด้วยอ่ะเฮ้ยเป็นไง เป็นไงพี่เขาบอก back back พวกนี้กลัวเอาดิเอาดิมาดิอ่า เป็นไงเป็นไง มาดิมาดิ มาดิแน่จริงเข้ามาดิ เฮ้ยมึงดูหน้าเขาด้วย แม่ เอา ช่วยให้หน่อย เอา กลัวเหรอ เอา หยิบถือนี่เลย เออรอดแล้วกู
โอ้ เดี๋ยว ว้าย ว้ายตก ว้ายกลัว
ใครมีแครอทตามหมดอ่ะ อ่ะนะครับที่นี่ก็ฟาร์มแกะเนาะเดี๋ยวพี่นุขอพักก่อนแล้วกันขอพักก่อนเดี๋ยวเขาจะมีโชว์นะ เดี๋ยวเรารอดูโชว์กันนะครับ มาทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่นุจะพามาดูเทคนิคการเลี้ยงแกะแบบขั้นเทพ มาดู เนี่ยนี่ พี่ทัวร์เนี่ยเหมือนทำหน้าที่เมื่อกี้ผมเห็นบอก สั่งน้องหมาให้เขาคอยดูแลแกะยังไงครับ
ใช่ครับ คอยต้อนฝูงแกะให้อยู่ในจุดที่เรากำหนดไว้อะครับ
อืม แล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับน้องหมา
ตรงน้องหมาน้องหมาตรงนี้มีสามตัวครับ
แล้วดูแลแกะกี่ตัวครับ
ดูแลแกะประมาณห้าสิบห้าสิบกว่าตัวครับ
โอ้ ก็คือถ้าสมมติอย่างผมเนี่ยเป็นให้ผมไปวิ่ง แบบให้แกะมันมาเงี้ยมันเหนื่อยนะแต่เมื่อกี้ผมเห็นน้องหมาเขาไปเร็วมากเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นพันธุ์อะไรนะครับ
อันนี้จะเป็นพันธุ์สตองไอครับ
ปกติมีในไทยป่ะครับ
มีครับในไทยมีอีกที่หนึ่งที่สวนผึ้งครับ
แต่เขาไม่ได้เลี้ยงตามบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มีครับ
มันดุไหมครับ
ไม่ดุครับพี่จับเล่นได้ครับ
แล้วมันทำไมถึงต้องเอาพันธุ์นี้มาเลี้ยงแกะครับ
อ่าเป็นพันธุ์ที่เขาฝึกมาตั้งแต่แรกๆโดยเฉพาะเลยครับพี่
อ๋ออืม
ฝึกตั้งแต่เด็กเลยครับ
อ๋อตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่อายุสามสี่เดือนก็ฝึกแล้วครับ
เขาก็จะดูแลแกะทั้งวันเลย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้แล้วเรามีคำสั่งหลักๆของเขาให้ทำอะไรบ้างครับ
อ่าถ้าหลักๆจะมีวิ่งวิ่งซ้ายวิ่งขวา นั่งนั่งสองขาครับแล้วก็หมอบคลาน
แต่เดี๋ยวจะมีโชว์ด้วยใช่ไหมพี่
มีครับประมาณสี่โมงมีครับมีมีโชว์กายกรรมสุนัขไต่ถังเดินสองขาซิกแซก
อ่า เดี๋ยวแสดงโชว์ก็ตรงนี้เลยป่ะครับ
อาจะมีโชว์กายกรรมจะเป็นตรงพื้นคาเฟ่ล่างครับแล้วก็
อ๋อตรงที่มี
ใช่ครับ
สแตนนั่นนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะ ต้อนน้องแกะจากเนินเขาตรงนู้นมาไว้ตรงนี้ครับจะโชว์เป็นสุนัขต้อนแกะ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอดูภาพตอนนั้นแล้วกัน
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
โอเค
กลับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าน้องบองโก้ของเราจะเดินสี่ขาเหมือนสุนัขทั่วไปไหมนะคะ ครูฝึกพร้อมไหมบองโก้พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะเริ่มได้เลยค่ะ โอ้น้องเดินสองขานะคะ ผิดข้างไปเลยค่ะนึกว่าจะเดินสี่ขาสาวที่สามสาวที่สี่ สุดยอดมากเลยค่ะบองโก้นี่สุดยอดมากเลยนะคะ แข็งแรงด้วยนะคะน้องบองโก้ของเรา โอ้โห คือน้องเดินสองขาได้แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องบองโก้และก็ครูฝึกของเราหน่อยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ นางลองให้ครูฝึกออกคำสั่งอีกรอบหน่อยค่ะ โอ้ ครูฝึกสั่งปุ๊บไปปั๊บเลยนะคะ คือไม่รออะไรเลย และนี่คือเหตุผลที่น้องสุนัขของเราจะไม่ฟังคำสั่งจากใครนะคะ นอกจากครูฝึกเท่านั้น มาในส่วนของแกะที่แกะที่ฟาร์มของเรานะคะ เป็นแกะสายพันธุ์คอริเดียล มีต้นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรเลีย และนำไปปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ มาเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่าน้องของน้องสุนัขของเรามาต้อนแกะให้พวกเราได้ชมกันใกล้ๆตรงนี้ได้หรือไม่นะคะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ โดยสัญชาตญาณของแกะแล้วนะคะ จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงค่ะ แกะสายตาสั้นนะคะ ไปไหนก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน การแสดงความสามารถในการต้อนแกะนั้นหาดูได้ยากมากนะคะ ในประเทศไทย ที่นี่เป็นที่เดียวที่ครูจะได้สัมผัสประสบการณ์ได้อย่างใกล้ชิดแบบนี้นะคะ บองโก้คะ นับจำนวนแกะได้เลยค่ะ ว่ามาครบไหม บองโก้อย่าลืมนับเบบีแกะของเราด้วยนะ มีน้องเล็กสุดด้วยนะคะ ครูฝึกคะมาครบไหมคะ ครบแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับครูฝึกและก็น้องสุนัขของเราหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปได้เลยใช่ไหมครับ อ่า โอเคตอนนี้คือน้องแกะที่โดนน้องหมาต้อนอยู่พลิกมาเลย แล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวให้คนอื่นเขาถ่ายบ้างนะครับโอเคนี่ก็เป็นแบบว่า วิธีใช้สุมะสุนัขนะครับในการเลี้ยงแกะเนาะ เอาตอนนี้น้องๆเขาจะถ่ายบ้างแล้ว ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็อยู่ที่ ดอยช้างหมู่บ้านอาข่าก็สวยงามมากเลยนะทุกคนโดยเฉพาะที่นี่ก็ตื่นตาตื่นใจมากต่อไปนะฮะเราจะไปที่ต่อไปในเชียงรายนะที่คิดว่าเราจะไปที่เหนือสุดแดนสยามกันดีกว่าที่ แม่สายนะเขาบอกว่าที่นั่นนะเพิ่งน้ำท่วมไปอ่ะ เออเราก็อยากไปดูว่าเป็นยังไงไงไปงั้นเดี๋ยวเราไปกันที่แม่สายครับผม
หอบเลยเหรอคะ
ไม่ชอบเลยคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ย เฮ้ยใครบอกว่าตอนกลางคืนไม่เสียววะ
ไปสิคะไปก่อนเลย ก็ไม่มีใครพูดนะ
เออ คนขายตั๋ว ของพม่าแท้เลยป่ะครับ
ครับ
พม่าแท้เลยนะ โอเคนี่ทุกคนหมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบมาพร้อมไข่นี่ไง ที่เขาขายแบบพวกของสดไหม ใช่ อยู่ตรงทางเข้าวัดนี่เหรอไปเดี๋ยวเราไปลุยตลาดเช้าแม่สายกันครับอันนี้เหมือน
อ่าอันนี้เป็นผักกาดดองครับ
เหมือนคล้ายกิมจิละเอียดอ่ะนี่ทุกคนเห็นรอยน้ำนะครับ ตรงนู้นสูงระดับชั้นสองท่วมแอร์เลยนะครับโอ้มาดูตรงที่ยายอยู่ ทุกคน ตอนนั้น ยายขึ้นไปอยู่ตรงคานบ้านเนี่ย